เป็น ทอย เช้าเกี่ยวหญ้าออกพี่น้อง เอา นี่ก็ได้ น้อง พี่น้อง อืม น้อง ถุงปุ๋ยพี่น้องเห็นไหม หญ้าปงหุ่มเมิด เพราะว่า ถุงปุ๋ยพี่น้องเห็นไหม หญ้าปงหุ่มเมิด เพราะว่า นี่อย่างน้อยพี่น้อง <laughs> เปิดออกมาเห็นตั้งแต่ถุงอันนี้ หญ้ามันขึ้นเต็มนะคะเนาะ นี่อย่างน้อยพี่น้อง <laughs> เปิดออกมาเห็นตั้งแต่ถุงอันนี้เช้าเกี่ยวหญ้าออกพี่น้อง เอา นี่ก็ได้ ถุงปุ๋ยพี่น้องเห็นไหม หญ้าปงหุ่มเมิด เพราะว่า นี่อย่างน้อยพี่น้อง <laughs> เปิดออกมาเห็นตั้งแต่ถุงอันนี้ หญ้ามันขึ้นเต็มนะคะไอ้พี่น้องผู้ใดบ่มีมาเอาไปปลูกเด้อ ใบกะเพรา มีในไปหัวใจกะ ไปหอดหันเนาะ หญ้าก็เลยมาปรุงหุ่มเนาะค่ะเนาะ นี่แหละพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ หกกะเกี่ยวบ่ถือว่า มีทั้งพอมีทั้ง แม่แตงเนาะค่ะเนาะ จะบ่ถือว่า มีทั้งพอมีทั้ง แม่แตงนะคะ เลิกออกก็ไปสิเลิกออกแล้วล่ะ เกี่ยวออกยังสิพี่น้องจังไปเกี่ยว พี่น้อง อืม เช้าเกี่ยวหญ้าออกพี่น้อง เอา นี่ก็ได้ จะเลยสิเกี่ยวแล้ว หลายหญ้าก็หลายหลายบ้าง แตง แตง แตงจริง แตงจริงแตงไทยค่ะ ยังมีหลายอยู่พี่น้องก็ว่าหันได้สุก เบิ่งไทยค่ะ ยังมีหลายอยู่พี่น้องก็ว่าหันได้สุก เบิ่ง ไทยค่ะ ยังมีหลายอยู่พี่น้องก็ว่าหันได้สุก เบิ่งให้พี่น้องผู้ใดบ่มีมาเอาไปปลูกเด้อ ใบกะเพรา มีในไปหอไสกะ ไปหอดหันมากันกิน พอไว้ ตั้งไว้จะโดนแล้ว บ่ได้เอาออกจากเสีย ตั้งไว้จะโดนแล้ว บ่ได้เอาออกจากเสีย ให้พี่น้องผู้ใดบ่มีมาเอาไปปลูกเด้อ ใบกะเพรา มีในไปหอไสกะ ไปหอดหันมากันไปเกี่ยว ไอ้พี่น้องผู้ใดบ่มีมาเอาไปปลูกเด้อ ใบกะเพรา มีในไปหอดไสกะ ไปหอดหันมากันเป็น ทอย หยามขึ้นเต็มนะคะเนาะ พี่น้อง ทำงานแต่เช้าค่ะมื้อนี้ ทำงานติด ถุงปุ๋ยพี่น้องเห็นบ่ หญ้าปงหุ่มเมิด เพราะว่า หกคัก ทำงานแต่เช้าค่ะมื้อนี้ ทำงานติด นี่หยังเนาะนี่พี่น้อง <laughs> เปิดออกมาเห็นตั้งแต่ถุงอันเช้าเกี่ยวหญ้าออกพี่น้อง เอา นี่ก็ได้ ถุงปุ๋ยพี่น้องเห็นบ่ หญ้าปงหุ่มเมิด เพราะว่า นี่หยังเนาะนี่พี่น้อง <laughs> เปิดออกมาเห็นตั้งแต่ถุงอัน พี่น้อง น้อง น้อง เบิ่งหญ้าพี่น้องยายต้องปอนสิ เอาไว้ซ้ำนี้นะจ้าเด้อสวัสดีค่ะ ตั้งไว้จะโดนแล้ว ไม่ได้เอาออกจากเตีย ตั้งไว้จะโดนแล้ว บ่ได้เอาออกจากเสีย ทำงานแต่เช้าค่ะมื้อนี้ ทำงานแต่เช้า พี่น้อง อืม จะได้สิเกี่ยวแล้ว หลายหญ้าก็หลายหลายเบิ่ง แตง แตง แตงจริง แตงจริงแตงบ่ถือ